สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้ว วันนี้เพราะอากาศมันร้อนร้อน สถานที่ท่องเที่ยวก็
อร่อย
ร้อนร้อน
ค่าตั๋วเข้าที่นี่นะคะ มหาปริปุรัมคนละหกร้อยรูปีสำหรับต่างชาติค่ะ คนอินเดียสี่สิบค่ะ
ที่นี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยว ชื่อว่ามหาพลิปุรัม ตอนนี้ก็ให้คุณแม่คุยกับไกด์ไปก่อน ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ทางทางภาคอื่นทางเอ่อเดลีทางอะไรเนี่ย ปูนแปลว่า stone แต่ทางเนี้ยปุรัมแปลว่า stone อ่า
อืม
หินก้อนหินก้อนที่หนึ่งอยู่ที่วาราณสีที่นี่เป็นหินก้อนที่สอง ที่เอ่อเป็นมรดกโลกยูเนสโกด้วยค่ะ แล้วก็คือสมัยก่อนปีคศอะไรผู้จำไม่ได้แล้วค่ะมีวัด
หนึ่งเก้าห้าหก
อ่านเก้าหกมีวัดอยู่ประมาณพันกว่าวัดในนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีสงครามพอมีสงครามมีอะไรเนี่ยก็ถูกทำลายไปตอนนี้ก็จะไม่มีวัดอยู่เลยค่ะ
อันนี้ขอบอกนิดนึงว่า เหลือประมาณสิบกว่าวัดคุณแม่คงตื่นเต้น เลย
UNESCO UNESCO site.
พูดผิดไปนิดนึง
คือเราจะดู จากคนฮินดูค่ะว่านับถือเทพองค์ไหน เขาให้ดูจากสัญลักษณ์ที่เขาเขียน ถ้าสามอันเป็นชีวะ
Vishnu, Shiva,
ถ้าอย่างนี้เป็นวิษณุ
Vishnu,
ถ้าอย่างนี้อันเดียวเป็นประมาค่ะ
Brahma,
ตอนแรกเรานึกว่าพระธาตุอินแขวนนะเนี่ย หินลอยอยู่ตรงเนี้ยได้ยังไงก็ไม่รู้ ไกด์ก็เลยเล่าให้คุณแม่ฟังว่า
กินกิน หมากฝรั่ง
Mafalang.
อ่าแล้วแอบแล้วก็หมากฝรั่งเนี่ยเอามาติดหินทำให้หินเนี่ยเออโยนตรงเนี้ยทำให้หินติดอยู่กับพื้นอ่า
Yeah, yeah. So the local name is
หมากฝรั่งอะ
Mafalang.
ยา
See,
ก
Mafalang
อ่า
อะไร
อ่า
Batar. <laughs>
คนไทยเอามาติดเหรอ
โอ้ย
Makalang ball.
ไม่ใช่พระวิพระวิษณุไอ้ฮะเอ้ยไม่ใช่ไอ้พิฆเนศใช่ไหม
อ๋อ
Eh?
พิฆเนศ
Pikinet, Pikinet.
เออเออ
เดี๋ยวเราไปดูคุณแม่สไลด์จากเนินก้อนหินข้างบนลงมาข้างล่างเกือบลงน้ำเลยล่ะ คนที่อยู่ข้างหลังผมกรี๊ดกันใหญ่เลยล่ะว่าคุณแม่หัวทิ่มลงน้ำไปแล้ว ส่วนผัวคุณแม่ก็สะใจอยู่ข้างบน <laughs>
เกือบไปแล้ว
ต่อไปก็ตาผัวคุณแม่ละลงไปเกือบหัวทิ่มเหมือนกันแม่งเบี้ยวไปเบี้ยวมา เราไม่สามารถ control มันได้เลย เราก็จะลงหัวทิ่มลงน้ำเหมือนกันล่ะ มัวแต่ไปหัวเราะเขา <laughs>
เราสไลด์ลงมาตรงนี้เกือบหัวทิ่ม ลงน้ำ
นั่นไหนถ้ำ
นาสิกเหรอ
อาจันตา อาจันตา
Ajanta,
Ajanta, Ellora.
cave I bought from อ่า
Yes. It's all place.
It's same it's same อาจันตา
It's all place.
cave ไอไออาจันตาวิ
Ajanta place.
ษณุ
Back side, back
อืม
อ่า
side elephant god. This is a Ganesh.
อ๋อ it's a back back is Ganesh อ่า
Ganesh. This lingam,
อ่า
small lingam, then cobra.
อ่า อ่า
I carving that.
โอ้โหอันนี้เป็นงู
yeah,
อ่าครอบบ้า
Cobra,
อันนี้เป็นอะไรนะ
Lingam,
เอ่อศิวลึงนะ
อืม
Shivaling,
ศิวลึง
Shivalingam.
อันนี้เป็นชีวะ
Shiva, and Vishnu,
อ่า วิษณุอยู่ตรงนี้
and Brahma other side.
บรัมมาอยู่ตรงนี้ก็คือเทพเทพเจ้าสามองค์ แล้วก็ข้างหลังเป็นกเนศ
It's the back side Ganesh.
อ่า เป็นกเนศด้วยอืมวิษณุ
ตรงนี้ที่ทำกรงล้อมไว้ นี่คือองค์พระพิฆเนศที่ทำจากหิน หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาเลยนะนะ
ของ
Incarnation here, it's called
พระวิษณุ
Vishnu Cave Temple.
อ่าฮะ yeah
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะ
Pig.
อืมกาเนศ
No, it's called pig. Wild boar.
อ๋อโอ เค
It's called Varaha, of wealth.
อืม
The sitting the lotus flower.
อ๋อ sitting in lotus flower
The lady is giving water from the elephant,
elephant อ๋อ
pouring the water.
โอเคอ๋อ
อ๋อ พันสี่ร้อยปี ที่เป็นการแกะสลัก องค์เทพทั้งหลาย
Rani.
พันสี่ร้อยปี
แต่หินพันสี่ร้อยปีค่ะ
แล้วก็ออกเดินทางต่อครับ
จะเป็นจุดชมของบริเวณมหาปุริปุรัมจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็สมัยก่อนมีเยอะมากมีพันกว่าวัด อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งวัด เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ไม่ถึงสิบวัดอะค่ะ ถูกทำลายตอนสมัยสงครามค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยปีค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยปี
แต่ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถูกทำลายไปหมดแล้ว
ตรงนี้คือนักท่องเที่ยวที่เข้าไปอยู่ข้างในและใช้เสียงสะท้อนหินออกมาให้เป็นลักษณะเสียงโอมนะ
เขากำลังทำสมาธิอยู่อะค่ะ ข้างใน
เสียงจะกล้องนะครับข้างใน เดินออกก่อนนะครับ คนเยอะมากเลย นี่คือบันไดนะครับสมัยก่อน พันสี่ร้อย ปีใช้แบบนี้ ตัวขั้นบันไดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ องค์กฤษณายกหินอยู่นะครับทำไว้
Not the village people but God will celebrate obeying God. People
คือองค์พระพุทธเจ้านะครับกำลังรีดนมวัวอยู่โดยมีเทพต่างๆมาเล่นดนตรีเป่าครุฑ เพื่อ ความบันเทิงเพื่อความสนุก นี่นะครับพระพุทธเจ้าสมัยอดีตอันนี้คือเป็นวัวที่รีดนมส่วนอันนี้เป็นเป็นควายสมัยก่อนนะครับหน้าตาอย่างนี้ นี่ครับควาย อันนี้คือโรมันสฟิงค์นะครับสฟิงค์ของโรมันตัวแรกสฟิงค์ของอังกฤษสฟิงค์ของอียิปต์ แล้วก็สฟิงค์ของที่เนี่ยครับ สมัยพันสี่ร้อยปี เดินออกนะครับ ร้อนมากที่นี่ ต่อมาตอนประมาณ เดินไปตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงประมาณเกือบบ่ายโมงครึ่งครับเกือบสองชั่วโมง สองชั่วโมง ร้อนมากเหงื่อเลยครับดูเหงื่อ เกือบเต็งๆเลยกู ร้อนมาก
One stone.
นี่เรา เดินทางมาอีกนะครับ
Yeah, one stone. So this is the story of Mahabharata.
ไปเจอวัด
มหาอ๋อมหาภารตะ
อีกหนึ่งวัด ซึ่ง
So the Mahabharata, the five brothers of the story.
ห่าง กันพอสมควร ครับ
The five story of Mahabharata.
ที่เห็นทั้งหมดนี่ครับใช้ หินก้อนเดียวสลักหมดเลย
From five brothers,
Five five
ทั้งช้างทั้งอะไร
brothers temple.
เป็นก้อนใหญ่ๆเป็น
brother
Yeah.
ภูเขาแล้วก็สกัดออกมาเป็นอย่างเงี้ย
And this temple also, the ancient time,
ที่เห็นเนี่ยครับ
อือฮึ
the sea sand was covered.
อืม
Sea sand was covered.
อ๋อที่อ๋อสมัยคะที่นี่ก็คือพันสี่ร้อยกว่าปี แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยก็คือทรายอ่ะปิดคุมคุมทับกองหินนี่หมดเลย แล้วก็กองหินเอ่อเอ่อวัดไอ้เจดีย์ทั้งห้าเจดีย์เนี่ยก็คือทำมาจากหินหนึ่งก้อนอ่าแล้วก็เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยอังกฤษเข้ามา แล้วก็มาขุดเจอค่ะ
สองร้อยปีไม่ใช่เหรอ
สองร้อยปีที่แล้วค่ะ
อ่า
อังกฤษเข้ามาแล้วก็มาขุดเจอนี่
อืม
Yeah.
This is also
ไม่น่าเชื่อว่าก่อนมีทราย
years old temple.
คลุมหมดเลย แล้วก็ใช้หินก้อนเดียวเป็นภูเขาทั้งลูกนะครับ สกัดออก มา
Stand here, I take a photo.
สุดยอดเลย พันสี่ร้อยปีนะครับตรงนี้
โอเคไป คือร้อนมากอะค่ะ ตอนนี้แบบเหมือนอยู่กลางทะเลทราย แล้วก็ที่ที่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือทรายเนี่ยปิดคลุมหมดเลย แล้วก็พออังกฤษเข้ามาเนี่ยก็มาขุดเจอถึงบอกว่าเวลาใครที่ชอบเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือชอบขุดดินขุดทรายอะต้องไปเรียนที่อังกฤษแล้วคนอังกฤษนี่ชอบขุดกันจริงๆเลยขุดตั้งแต่อียิปต์ยันอินเดียเลยโอเค
นะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ อ่า ภูเขาทั้งลูกแกะสลัก ให้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นหินทั้งหมด แล้วก็ทรายปกคลุมเมื่อสองร้อยปีที่แล้ว อังกฤษเข้ามาขุดแล้วก็เจอ ค้นพบ เลยเป็นสถานที่แห่งนี้นะครับ นี่คือวัดหนึ่งวัด โดยใช้ภูเขาหนึ่งลูกเหมือนที่เราเคยไปดูที่อชันตานะครับ
ด้วยความร้อนที่ร้อน กว่าประมาณห้าสิบองศา
นี่ครับช้างที่
คุณ ป๋าก็เริ่ม
เคยเล่าประวัติว่า
ตาลาย พูดเป็นเรื่องเพลงของตัวเองไปอีกแล้ว
ผูก ใช้โซ่ จองจำ นะครับ ที่แต่งเพลงไว้
พอเผลอเมื่อไหร่คุณป๋าก็ขายเพลงตลอดเลยนะว่าตัวเองทำเพลงอะไรไว้มาก
สวย แล้วสักวัน โซ่นี้ก็จะขาด และเจ้าช้างน้อยก็จะมีอิสรภาพ
อีเซอร์ชิวาเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเมื่อปีสึนามิอะค่ะ ตรงเนี้ยอ่ะตรงนั้นเป็นทะเล แล้วก็คลื่นสึนามิก็เข้ามา ในนี้
อืม
ทำให้คนแถวเนี้ยตายประมาณหมื่นกว่าคนค่ะ ที่นี่
แต่ที่เมื่อวานที่เราไปนี่เป็นยังไง
เอ่อที่เมื่อวานที่เราไปตรงทะเลใน อะไรนะชื่ออะไรนะเปาะ อะไรวะ
อ่าเป็น
บอดิเชอรี่ค่ะ ตรงนั้นอ่ะ ไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีใครเป็นอะไร แม้แต่คนเดียว แล้วก็
เพราะอะไร
ไกด์ก็เล่าให้เราฟังว่าเหมือนกับตรงนั้นน่ะ มีมีแม่ mother ค่ะ ของเขาที่รักษาช่วยรักษาช่วยปกป้องคุ้มครองคนแถวนั้นไว้ทำให้ที่นั้นไม่มีใครเป็นอะไรเลย
แม่คือคนไหนคนที่สร้างอ่า
ก็คือคนที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของเมืองนั้นนะคะปอนดิเชอรี่อะค่ะ
ที่ที่สร้างที่สร้างโดม
อ่าใช่ใช่ใช่ที่สร้างโดมสีทองตรงนั้นนะคะเขานับถือกันว่าเออเป็น
อ๋อ
mother
อืม
หรือก็เรียกว่าผู้นำทางจิตวิญญาณค่ะ
นี่ที่นี่นะครับเวลาประมาณเก้าโมงเช้าที่คนเสียชีวิตเป็นหมื่นคนนะครับ เพราะมันอยู่ติดทะเลนะครับตรงอ่าวเป็นเกาะ
สถานที่แห่งนี้เคยโดนสึนามิตอนที่ประเทศไทยโดนเหมือนกัน
เที่ยวแล้วก็เป็นลานช้าง
แต่ สถานที่แห่งนี้ที่ไม่เสียหายเพราะว่ามีก้อนหินใหญ่ๆปกคลุมอยู่ตรงทางที่จะกระแทก
ความเสียหายเยอะๆนะครับ ไม่มีที่สูงให้ยืน
เข้ามาทางทะเล
ก็เลย
และป้องกันไว้
เจอสึนามิ
ทำให้ปราสาทตรงนี้ไม่เสียหายมากดูหินที่ป้องกันไว้นะคะว่าเป็นยังไง
มาท่วมเลย
ก็เราก็ถ่ายออกมาด้วยแต่ว่าน่าเสียดายที่คนหรือประชาชนต้องเสียชีวิตเป็นประมาณหมื่นคน ค่อนข้างเยอะเทียวเดียวเลย
ดูครับมา ร้อนไม่ร้อนดูเอาแล้วกัน ตับจะแตกแล้วครับตอนนี้ โคตรร้อนเลย นี่นะครับ จะมีวัวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยตัว ที่กั้นเป็นกำแพงอย่างเงี้ยครับเนี่ยเป็นวัวตัวตัวเนี่ยครับ อยู่ล้อมล้อมรอบปราสาทตรงนี้เขาบอกว่าตอนเจอสึนามิ เอ่อมีหินกั้นไว้อยู่ตรงสันเขื่อนข้างนอกนะครับ เลยไม่เป็นอะไรมากมาย ทางเข้าเหมือนประตูบาหลีเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ เราว่าจะนับวัวนะครับแต่มันร้อนครับเขาบอกมีร้อยตัวก็ร้อยตัวแล้วกัน อ่ะเดินต่อนะครับ ไม่น่าเชื่อครับสึนามิเอ่อ ปีที่เราโดนที่นี่ก็โดนด้วยเหมือนกันนะครับ แต่สถานที่แห่งนี้ ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ ประชาชนที่อยู่รอบๆตอนช่วงเก้าโมง เสียชีวิตไปประมาณหมื่นคนนะครับ ไม่น่าเชื่อ
คุณแม่เข้ามาก็ซื้อหมวกใส่ก่อนเลย แล้วป๋าล่ะ
อุณหภูมิน่าจะประมาณห้าสิบองศานะครับที่นี่
ไม่เห็นจะมีหมวกอย่างเขาบ้างเลยอ่ะ
ขนาดใกล้ทะเลนะนะ
เดินจนร้อนหน้าแดงก่ำไปหมดแล้ว
จับหิน หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับ ร้อนมากครับ ประมาณห้าสิบกว่าองศา
อันนี้ก็คือศิวลึงที่ทำจากหินโบราณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี เขาถึงต้องทำกรงกั้นไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้คนเข้าไปใน ดูนะ สถานที่ข้างนอกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ล่ะ
การขยายแหวนนะครับ
สุดท้ายคุณแม่ก็โดนไกด์พาไปซื้อของ
ว่าฉันก็อ้วนๆผอม
ด้านใน ได้แหวนได้อะไรมาก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
Because you are in hot place.
ๆไอ้ มันมันว่าฉันตอนนี้ร้อนฉันเลยบวมมันเลยใส่ไม่ได้ มึงอะอ้วนใส่ไม่ได้
อยู่ที่นี่เราเหมือนดาราบอลลีวูดเลย มีแต่คนมาขอถ่ายรูปกันเต็มเลย ทุกคนน่ารักมาก ชาวอินเดีย และแล้ว อี พี นี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะ รอไปก็เกือบ สิบหก นาทีแล้วล่ะ bye bye say goodbye.